ตัดท่อนมันไว้ถ้าปลูกครับพี่น้องท่อนมันอีเลี้ยงหน่อย อ่าต้นน้อยๆนะครับแต่ว่าหัวดกว่ามันสิบ่ได้ ก็ได้ถือไร่ละห้าหกตันอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอดซ่อนเพิ่นแต่ว่าได้เก็บ เล่มมาไว้เบิดนะครับ เพียงแอวนี่แหละนะครับเพียงหัวเข่าเนี่ยเรื่องหัวเข่าน้อยเดียวครับพี่น้องมึงเนี่ย เงาน้อยๆนึง ต้นน้อยๆลำน้อยๆนะครับแต่ว่าอ่อนซ่อนนะครับก็เลย เตรียมเอาไว้เป็นขยายพันธุ์ เสียบไว้ช่วงฝนตกมานี่แหละพี่น้องเนี่ยพากันพากันมา เก็บมาไว้ให้เบิดนะครับ เพราะว่าเตรียม ลงปลูก หัวตาตัดมาได้อาทิตย์หนึ่ง นะครับ ตัดมาได้อาทิตย์หนึ่ง นี่แหละ มันซ่อนเพิ่น ต้นน้อยๆ หัวโดกโดกครับจะเลี้ยวแล้วถือไร่ละหาหกตันอยู่มันหกเดือนเจ็ดเดือนนี่แหละนะครับ ก็เลยอดซ่อนเพิ่น ไว้ขยายพันธุ์ต่อ